นะคะแบบนี้ กดเล่นโทรศัพท์กดดูนะ มันเป็นบั๊กนะ มันก็มีที่ตรงนี้ โอ้มันก็คือของเรา แสดง เราไม่ได้ทำเองนะนี่ทำมาเรียนเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนต้องกดเยี่ยมด้วยนะคะเพราะทำ คลิปยันเดเละทุกคนน่าจะชอบ โอ้โหนี่ ทุกคน คนไหนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ กด แชร์ก็ ดีมากเลยนะคะกดติดตามด้วยขอบคุณเลยนะคะ เดี๋ยว โฆษณาก่อน นี่ โอ้โห จะบอกเลยนะ พื้นที่เยอะมากแต่ ที่ เรา น้อยเพราะว่าเราไม่ได้โหลดอะไรมาก่อนเลยแค่นี้เลย เป็น 1,930 พื้นที่โคตรเยอะ ของเรามีพื้นที่แค่หนึ่งอันเอง ก็เป็น 11,033,000,000นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพื้นที่เราก็ยังเหลือแต่ค่อยลดนะฮะ นั่นแหละ มันเยอะไม่ค่อยได้นะ โหลดไม่ได้ ให้ดู โอเค นี่ โอเควิธีนี้ก็จะ นี่คือคนถูกไหม เกียจวิ่งอะ เกียจวิ่ง จะบอกว่าขี้เกียจวิ่ง จะบอกวันนี้เราโหลดได้ โคตรดีเลยนะคะ ที่มันโหลดได้ คนไหนที่กดใจ ชวนเพื่อนๆ มากดเลยนะคะ ทำไม ไปเลย ดูอันนี้ ดูมันชอบมัน ก่อน ก็บายบายก่อนนะ